สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลีน่าจังด่าหนูแหม่มกลางรายการสดชี้นิ้วสอนเป็นมาเฟียข่าวอยากเรตติ้งดีต้องสร้างกระแส ไม่ได้แรงแค่ในช่องของตัวเองเท่านั้นเพราะช่องของคนอื่นหากเจอใครทำอะไรไม่ถูกใจเจ้าแม่ฝีปากด่าเจ็บอย่างลีน่าจังก็สั่งสอนแบบไม่ไว้หน้าล่าสุดพิธีกรมากความสามารถหนูแหม่มเชิญเจ้าตัวไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มซึ่งลีน่าจังสวดยับฟาดหนูแหม่มกลางรายการสดถ้าปอดแหกก็ไม่ต้องมานั่งโต๊ะนี้ถ้ากลัวปอดแหกจะมานั่งตรงนี้ทำไมเธออยากจะเป็นมาเฟียข่าวไหมต้องสร้างกระแสทุกวันแขกรับเชิญมาต้องจิกจิกก่อนที่หนูแหม่มจะบอกว่ามันไม่ใช่ทางของเธอแม่เป็นที่ปรึกษาให้หนูไหมซึ่งลีน่าจังสวนกลับอีกว่าฉันเป็นที่ปรึกษาเธอไม่เปลี่ยนตัวเองมันจะไปได้ประโยชน์อะไรไม่พอเท่านั้นลีน่าจังยังหันหน้าไปซัดโปรดิวเซอร์รายการอีกอีดอกมึงโชว์อะไรอีกอีควายกูจะพูดอะไรมึงก็มาเขียนเขียนอยู่นั่นแหละรำคาญเชิญมาให้กูพูดไม่ใช่เชิญมาให้มึงสั่งก่อนที่หนูแหม่มจะพูดว่าให้ในรายการนี้รายการเดียวนะไปรายการอื่นห้ามด่าแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ